โอ้วันอ้าวเหยื่อเขาขึ้นมาแล้ว
อย่าขึ้นมาแล้วไม่ทันละ เออ
สวัสดีครับ วันนี้เรา มาเล่นเกมอะไรครับเนี่ย เอ้ยเอาอีกแล้ว
ดิจิมอน
part ที่แล้วก็พูดกันอย่างนี้อีกแล้ว วันนี้เราก็มาเล่น Survival เอ้ย Infestation Survivor Story กันนะครับ
ครับผมรวยมากครับตู้เซฟ3อันนี้ไม่ใช่ของพวกเราสักอันเลยครับ
ใช่ครับ เฮ้ยเราสามอันที่ไหนห้าอัน
ครับผม
เดี๋ยวคุณรักใส่เสื้อแดงแบบว่าแดงปี๊ดเลยอะ
นับผิด เดี๋ยวนะครับ ใคร drop โล่ไปครับ
เอาแล้วครับเหยื่อลงไปแล้วครับ
เอาละครับ เรียกของครับเรียกประชุม
เราลองดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น หนึ่งนัดปิดชีพ
เหยื่อ เหยื่อวิ่ง
ไม่ได้ปิดชีพซอมบี้นะครับ ปิดชีพเบส
ปิดที่
ติดชีพเหยื่อ
นี่คือแผนการของเราครับคือตอนนี้
เบสหวัดลมหวัดลมหวัดลมไหม
โคตรไม่ได้เย็นเลยอะแผนการ
หวัดลมไปหวัดลมไป
นี่เราเจอซูเปอร์ซอมบี้หนึ่งตัว แล้วก็ เบสก็อยู่ตรงนี้อยู่ข้างล่าง ก็คืออยากจะรู้ว่าถ้าเกิดผมยิงปืนไปนัดนึง เราจะเกิดอะไรขึ้นกับเบส
เอาเชียร์แม่งปืนลั่น
เอ้าเอ้าปืนลั่นเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปืนคุณลั่นหรือว่าไงครับเนี่ย
ก็ไม่เกิด ปืนลั่นครับปืนลั่นอ๋อไม่เป็นไรจุดนี้เป็นจุดที่บั๊กครับซอมบี้จะ เราจะยิงไปซอมบี้จะไม่ติดจะไม่
โอ้โหอย่าบอกว่าเหยื่อนี้ใจอยู่ตาตุ่มแล้วเนี่ย
ขึ้นมาครับ <laughs>
โอ้ย จะยิงนี่ปืนลั่นอย่างเดียวจังหวะนี้
เอาแล้วเฮ้ยเอาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอาแล้วครับวิ่งจริงๆนะเนี่ยวิ่งจริงๆนะเนี่ย
เหยื่อนี่วิ่ง
เอาละครับซอมบี้ตัวใหญ่วิ่งแล้วครับโอ้โห
วิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ
ติดใครครับติดใคร
วิ่งแล้วครับ
เบสก็วิ่งแล้วครับ
เอาลักลักลักขึ้นอย่างเร็ว เฮ้ยเฮ้ยผมมี flare เอา flare ไม่มี
ผมไม่ได้พกมานะครับ เบสครับภารกิจเสร็จแล้วครับ
ครับ
คุณเดินกลับมาขึ้นตรงนี้ได้แล้วครับ
ไม่เอาครับรู้สึกว่า
เลยครับกลับมาเถอะครับ
<laughs> กลับมานะครับเราคิดถึงคุณนะครับ
รักรักขอ STANAG หน่อยครับมี STANAG ไหมครับรัก
ผมโคตรไม่คิดถึงพวกคุณเลยเดี๋ยวตอนนี้นะ
รักมี STANAG สักแม็กสองแม็กไหมครับ
โอ้คือตอน
ขอสักแม็กหนึ่งก็ยังดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีเลย
ตกใจเสียง
เอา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 ขู่แล้วขู่แล้ว ขึ้นมาดิฟันนะ
โอ้แล้วแค่นี้
คุณเหน่งครับคุณยิงมันหนึ่งนัดครับ
ครับที่หัวนะครับ
ที่ไหนก็ได้ครับ
เบสไปแล้ว
เยี่ยมครับผมไปแล้วครับ <laughs>
เฮ้ยมันไม่ขยับครับมันไม่ขยับอะไรเลย
มันไม่ขยับครับแต่ถ้าคนยิงลงไปมันจะไล่คนยิงครับ
เอ้า
สุดยอดมากเลยครับผมลงไปได้แล้วสบายใจดีครับ
เอ้า เฮ้ยเปลี่ยนเหยื่อล่อนี่หว่า
<laughs> เอ้ยรู้สึกเบสเป็นอิสระ
คุณรู้ได้ไงว่ามันจะไล่คนยิงครับ
เพราะผมทำมาบ่อยแล้วครับผมใช้วิธีล่อแล้วให้เบสลงไปเก็บของครับ
นานไง เพราะฉะนั้นผมไม่ลง เอาคุณยิงแล้วเหรอครับ
ไม่ผมไม่ได้ยิงติดซุปเปอร์ซอมบี้ครับมันจะไม่ไต่มันจะไม่ไล่ผมเท่าไหร่
เอ้าคุณรักไปไหนครับคุณรักอันตรายนะครับข้างล่าง เฮ้ยถ้าเผื่อมีคนล่ะครับทำไง
มีคนก็ยิงสิครับ
อ๋อก็เราคงก็ต้องฆ่ากันอยู่บนนี้ครับ
<laughs> เราคงไม่ต้อง
เนี่ยผมว่าเนี่ยตู้คอนเทนเนอร์ตรงนั้นก็เป็นจุดซ่อนที่ดีนะ
ออกไหมครับผมว่าไม่ควรไปล่อซอมบี้มาเล่นนะเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้
ใครยิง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 
ทุกอย่างตกมาอยู่ที่ผมแล้วครับ ไอ้นี่ก็ร้องจัง ขึ้นมาดิ เอาเอาเอาเดินขู่เอาโดดเนี่ยโดด เห็นปะเนี่ยโดดเนี่ย
ใครมี flare ครับใครมี flare
ผมไม่มีครับผมไม่มี
ผมมีแต่แฟน
มี flare ไหมเบส
ไม่มี
ใครมี flare ครับปาขึ้นไปตรงลานฮอหน่อยครับ
อืม
รักมี flare ไหมครับรัก รักหายอีกแล้วครับคุณรักหายอีกแล้ว
ทำไปใช่ไหมครับ เขาก็นอนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ครับ
เอาเหรอ
ผมจำได้นะครับว่า flare เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ซูเปอร์ซอมบี้วิ่งไปตามไปได้นะครับ
อันนะครับ
เฮ้ย
ไฟสีทำอะไรไม่ได้นะครับ
ผมใจเยอะ
คู่นะครับ
อื้อหือ ผู้กล้ากำลังไปใจเย็น คนที่ลงมาได้นี่คือใครปะ
กูครับ
อืมคุณมึงสินะ
ไอ้ย่าพูดหยาบไม่ดี ดีครับซอมบี้ติดหลุดแล้วครับหลุดแล้วออกแล้วครับคุณเหน่งเขารอดแล้ว
เอ้ยอย่าบอกว่าติดตรู
ไม่ติดไม่ติดครับซูเปอร์ซอมบี้ หลุดแล้วครับหลุดแล้วเบสครับเบส ไปเก็บปืนกันครับ
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง
<laughs> เล่นนิดๆหน่อยๆเองสนุกสนุก
อืม
ผมจะรู้ได้ไงว่าถ้าผมลงไปแล้วมันจะไม่ไล่ผม
ก็ลองลงมาครับ ก็ถ้ามันไล่ก็คือมันไม่สนใจหนึ่งละ
ถ้ามันไล่คือมันไม่สนใจ
เพราะว่าหนึ่งจะตายในทันทีนะครับ
อ่าใช่ ใช่ใช่
สถิติผมโดนฟาดไม่เกิน4 ครั้งนะครับ
อืมก็คือฟัน โดนตีครั้งแรกคือติดเชื้อครับครั้งสองเลือดออก
เลือดออกครับ
ครั้งสาม
กระดูกหักครับ
เดอะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ครั้งสามวิ่งไม่ได้ ครั้ง
อ๋ออ๋อ
ครั้งที่สี่
สี่ก็คือกินยาครับ
ชัดดาวครับชัดดาวกรุงเทพครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เบสอาวุธคุณดีกว่าผมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งเฮ้ยผมลงมาแล้วมันวิ่งเฮ้ย
วิ่งไปไหนครับ เฮ้ยซูเปอร์ซอมบี้อยู่ตรงไหนครับบอกผมด้วย เบสเบสเบสไปที่ห้องซ่อมของไป
เอาไป เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่รู้อะว่าอยู่ไหนรู้อย่างเดียวว่าผมลงมาแล้วแบบว่า
บอกจุด drop ปืน
เฮ้ยคุณมาหาผมหน่อยดิ
ตามมา นะ
ถ้าผมโดนไล่ผมวิ่งไปหาพวกคุณถ้าผมตายมันจะตบใครต่อครับ
มันไม่ตามมาแล้วเหรอครับ มันก็จะไม่ตบใครนะ
มันตายคุณตายมันก็จะตบใครครับถ้าผมหนีไปไกลพอนะครับ
ถ้าเกิด แบบ ผมพาพวกคุณพาไปหาพวกคุณอะ
อ๋อก็ตายหมู่สิครับ <laughs> จังหวะนั้น
โอเคนะครับงั้นเจอกัน
เออ
นี่ครับนี่ครับจุด drop
อย่าวิ่งครับอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เฮ้ยพวกคุณทิ้งให้ผมตายอยู่บนนี้ได้ไงเนี่ย
นะอยากล่อ
เอาของมาฝากผมไหมล่ะครับ
เนี่ยตรงนี้นะ จำไว้
รักคุณรักมาช่วยผมหน่อย
ตรงเนี้ย จะอยู่ตรงเนี้ย
ทำไมเหรอ
item drop ปืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตัวหนึ่งมันกำลังวิ่งมาแต่ตอนนี้
ดู นั่นไง
กูเห็นเต็มเต็มอะตะปบพอดีเลย เออมาแล้วมาแล้วสองตัวเบสสองตัว
เบสทิ้งคุณแล้ว
เบสเบส เบส
มาทันสินะ
มาทันมาทันดีนะที่มันรอที่คุณรอ อืม
อ้าวหายครับ
แล้วคุณเหน่งเขาอยู่ไหนซะแล้ว
นี่ผมเจอ flare ผมเจอ flare
โอ้ยเจอแฟนแล้วเหรอ
เจอ flare เจอ flare
เออ
มันไปไกลแล้วใช่ครับตอนนี้ซูเปอร์ซอมบี้ไปไกลแล้วครับ
ดีนะ เยี่ยมเบสเก็บปืน
ไปไหนไม่รู้เลยครับ ผมไม่เห็นแล้วครับ
ไหนครับ
ก็เก็บปืนที่กล่องตรงนู้นไง
อ๋อ โอเค
เฮ้ยพวกคุณระวังกันหน่อยนะตอนนี้ผมไม่เห็นจริง
ข้างบนมีอะไรเป็นจุดเด่นบ้างครับ
มีครับกระสุน flare gun กับผ้าพันแผลครับโอ้พอดีเลยครับ เก็บ flare gun ไว้ก่อนครับเข้าค่ายได้ใช้ทุกทีเลย
เข้าค่ายอ่ะ
อืม
ๆเข้าค่ายไม่เห็นได้ใช้เลยเข้าค่ายครั้งที่แล้วผมไม่ได้เอาชุดนอนไปเลยนะครับ
เออโรงเรียนผมได้ไปนะครับเข้าค่ายเข้าจุด flare กันครับ เบสเบสเบสทิ้งกู
ไปเดี๋ยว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 
เดี๋ยวมีซอมบี้ไปหลังโดมตัวหนึ่งครับ
ซอมบี้อยู่ไหนมัน ไม่ <laughs> บิ๊กพี่บิ๊กเราอ่ะ
เออมันขึ้นไปบนนั้นด้วยเปล่า
พี่บิ๊กเรารู้สึกว่าเสียงจะใกล้ตรงนี้มากเลย เห็นไหมเสียงใกล้มากเลยเหน่ง เหน่งดูให้หน่อยดิพี่บิ๊กเขาอยู่ไหน
ไม่เห็นไม่เห็นพี่บิ๊กพี่บิ๊กอยู่ไหนไม่รู้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้าอยู่แถวๆนี้ เหมือนเซิร์ฟนี้เราจะตั้งเอาไว้นะ
อืมใช่เซิร์ฟ14ใช่ไหม
อืม
อืม
ผมว่าผมลงไปหาพวกคุณดีกว่า
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ไอ้สองตัวเนี้ยใจเย็น
เฮ้ย
แม่นๆหน่อยดิเฮ้ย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 
หืม
มันเสียงเท้าอยู่แถวนี้แถวนี้นะ
เออพูดว่างั้นแหละ ใครแจ้งตำแหน่งได้บอกด้วยครับ
เท้าคนหรือซอมบี้ครับ
พี่บิ๊กครับ
ซูเปอร์ครับ เราจะเรียกกันว่าพี่บิ๊กไปก่อนนะครับ
พี่บิ๊กอยู่ไหน เฮ้ยผมจะโดนคนเก็บไปเนี่ยโอ้ยคนมา17คนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อย่านะติดไหมติดไหม
เฮ้ยมารับผมหน่อยดิ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวอย่าบอกให้ผมไปรับคุณเลย
เฮ้ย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 ไปช่วยคุณรักหน่อยดิ
เฮ้ยคุณรักอยู่ชั้นบนสุดครับถ้าติด
เฮ้ยคุณรัก ซอมบี้ซูเปอร์ซอมบี้ติด
ชั้นบนสุดชั้นบน ชั้นบนสุดชั้นบนสุด
ชั้น ชั้นบนสุดจะไม่โดนอะไรนะก็คือ
ชั้นบนสุดจะไม่โดนอะไรเลย
ปลอดภัยแค่นั้น
เปอร์ซอมบี้ติดเขา
เบส เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม ผมก็ไม่ต้องห่วงแล้วใช่ไหม <laughs> ผู้กล้าคุง
เยี่ยมป้า เบสเก็บปืน
อ่ะ เราได้ผู้กล้าคุงแล้ว
เขาบอกว่าอะไรอะมังเหอะ ช่างเหอะหรือเปล่า
ฮะ
ช่างเหอะมีวิธีรอดอยู่
ไอ้เหี้ย
รอดจากซอมบี้แต่คนละครับ
เฮ้ยคนไม่เป็นไรคนไม่ค่อยมาที่นี่หรอกผมเจอแค่สองรอบเอง
อืมพอเข้ามาปุ๊บเจอทุกรอบเลยครับช่วงเนี้ย
เดี๋ยวคนไม่ค่อยมาแล้วไอ้ที่ผมยิงไปเมื่อกี้มันคือใคร
คือมันเนอะ
คือมนุษย์
นะ
เอ้ากล่องปืนหายไปเบส
จริง
กล่องปืนมี redrop ด้วยเหรอ
มี
กล่องปืนมันอยู่ที่อันนั้นไม่ใช่เหรอ
ก็เหมือนกับของทั่วไปไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เฮ้ยแล้วผมจะไปยังไงเนี่ย เอ้าใครจะมารับผมเนี่ยเฮ้ยใครยิงปืน
เดี๋ยว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ยิงนาทีละนัดอะครับ ล่อไว้ไม่ให้ไป
อืมไหนที่ไหนดรอปปืนอีกบ้างนะ
ตึกที่ซอมบี้ใหญ่ ชอบเดินขึ้นไป
ไม่มี ไม่มี
ไปตรงฮอครับไปลองไปดูตรงฮอ
ตึกยาหลังตึกยา
ไม่มีครับไม่มี
เฮ้ยผมเจอกล่องปืนละ
ที่ไหนครับ
อยู่ไหนครับ
หน้าผมเนี่ย
เออใช่มันไป redrop ตรงนู้นละเบส
อ๋อโอเค
เองโดดลงไปได้เลยไม่ต้องห่วงถ้าไม่มีซอมบี้
อืมมีไม่ต่ำกว่า10ตัวบริเวณนี้
แล้วมันไปทางนั้นได้ไง
หนึ่งสอง
ไม่เอา
เดี๋ยว
สาม
แค่ที่
ผมไปเก็บให้ไหม
มาดิ
กำลังไป
เดี๋ยวผมไปรอเองดีกว่า เดี๋ยวคุณเบสโดของผมไปอีก
เบสไม่ดูหรอก
เดี๋ยวปิดเอาไปเลย
เอ้ย แปลกไหมชั้นนี้ซูเปอร์ซอมบี้ตีได้นะ เออตีไม่โดนตีไม่โดนถ้าอยู่ตรงเนี้ยตีไม่โดน
ได้ดิ แต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ย
ตายห่า
ไม่เหลือ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ
คุณ ใครมีปืนสัก200 นัดบ้างครับตอนนี้
ก็เคยมีนะแต่ก็เคยหายไปแล้ว เฮ้ย
มีคนเหรอ
ไหน ไม่เจอบล็อก
ฮะ บอกเลย
บล็อก เจอบังเกอร์อยู่ตรงที่จอดเครื่องบิน ไปลุย เราต้องไปเฮ้ยจะ
เฮ้ย
เกือบลังจะลง ตกใจ
ผมดูเขาวิ่งล่อแล้วสุดยอดมากเลยวิธีการเนี่ย
ไหนครับ
เกือบตายครับ
เราก็เตรียมวิ่งไปที่อื่น ไม่ โอ้โห
เป็นไง เขาช่ำชองกว่าเราเยอะ
เป็นคนกันเลยทีเดียว ประมาณแบบนี้ติดมาหนึ่งนะ
ติดมาสองเพื่อนเลย มึงลอยแล้วเอ้ย
เฮ้ยผมเจอได้M4มาอีกหนึ่งกระบอกใครจะเอาครับ
ผมขอบคุณครับ เบสมีปืนกลยัง
มีแล้ว M4
เออดีผมเอา MC เอง เหน่งมีปืนกลยัง
มีแล้วครับ M4
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวังระวัง
เน่งเน่งหนีเน่งเน่งเน่งหนี
ซูเปอร์ซอมบี้มา
ใช่
เหน่งวิ่งเหน่งวิ่ง
วิ่งขึ้นไปข้างบนเอาแล้วครับตอนนี้จังหวะนี้ครับ
เอาแล้วนะครับเบสสองกล้องสองกล้องเปิดโปรแกรมแฟบเลย
ถ่าย
เฮ้ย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 มันตามผมมันตามผม
เอาแล้วครับขึ้นหลอดไฟทางนั้นไม่ได้ครับทางนั้นไม่ได้เน่งเน่ง
นะครับ คืนครับ
โอ้
โดนตบ
เออหนึ่งทีครับโอ้โห
ไม่น่ารอดครับโอ้โหตายแล้วครับโอ้โห
โอ้โหศพไหลครับศพไหล
เออ
ทำไมเหน่งพ่ายแพ้แบบนี้ล่ะครับ
เหน่งไม่ใช่ขึ้นสายไฟทางนั้นนะ ต้องไต่ขึ้นไปนะ ไต่ไอ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะคนไหน ไม่น่ารอ เด็
เขาเรียกว่า
ราวบันไดเปล่า
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ครับ
เขาเรียกว่าราวตากผ้าครับ
หลัวครับ
ไอตัวไหนไอตัวนี้มันฆ่าผม
เราก็ต้องขึ้น
นี่ไงไอตัวนี้ครับ
เบสเบส เบสไป
ครับ
เฮ้ยมาเก็บของให้ผมด้วย
เราได้ ไอ้อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของคุณอะไรนะคุณ
คุณรักนะ
หลัก
เขาบอกเสียใจด้วยโอเคเรา20 นาที
<laughs> ก็ต้องขอขอบคุณคำเสียใจ
ต้องขอขอบคุณคุณรักด้วยนะครับคุณเอาอะไรมาให้ผม
ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เป็นคนเอามาให้
คุณเอามาให้ผมทำไมเนี่ย
ไม่ถ้าเหน่งวิ่งไปคนละทางนะเหน่งก็รอดแล้ว
ขอบคุณนะครับไว้เจอกัน part หน้าครับ
ไม่
บ๊ายบายครับ